มึงเตรียมตัวตายได้แล้วเอส
มีแต่ความคุยละมึง
เฮ้ย หลุมดำ เป็นจังไดล่ะพลังหลุมดำของกู ฮะ
แม่งหิงหอยเพลิงตุ๊กตาอัคคี
เอ้ยซอยกูแน่
พลังสายโรเกียม่น่าจะรับทุกอย่างไว้แบบนี้นะ
เอ้ยดูดไปเอ้ยวังวนความมืด เอานี่ไปแดกเฮ้ย เฮ้ย เสีย เสีย เป็นจังไดล่ะมึง
แค่บ่ถึงมึงจับก็แล้ว
สั้นบ่ข้าสั่นก็ล่องมึงวังวนแห่งความมืด
หอกเพิ่งชิละนุย
เฮ้ยเอานี่ไปกินมาหาความเอ้ย เฮีย
เอ้ย กระดูกข้อหลุดแล้วเอ้ยกางเขนเพลิง
เสีย เสีย
เอ้ย เอ้ย ของพ่อซ้ำนี่คากูบ่ได้หลอกเด้อบักทิชบักอ้วนเอ้ยบักคุ้ย
ตายซะเถอะมึง
ม่านทะเลเพลิง
โอ้
จักรพรรดิเพลิง
โอ้ดวงตะเวนหรือความมืดอิหยังเสสนากันแน่
กูเสียให้อีพ่อหนวดขาวเป็นราชาให้ได้
เสีย
การต่อสู้ของทั้งสองสิเป็นจุดเริ่มต้นและจุดชนวนของสงครามอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือสงครามมาลิฟอร์ด